สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำยา น้ำยากะทิปลาซาบะจ้า ก็ไม่เลยเจ๋งหยีทองไหมซีนนะหยีทอง กาเลหยีทอง ปลาซาบะนะคะตำมาเข้าไปน้ำน้ำน้ำพริกแกงจ้าโอเคเรามาทำกันเลยจ้า ใส่กะทิลงไปนะคะ ตังต้องเคยกวนสิ รอให้เดือดก่อน โอเค ใส่เครื่องลงไป ผัดเลยนะคะ เดี๋ยวขอเวลาผัดแป๊บหนึ่งจ้ะ ในน้ำพริกแกงเนี่ยเราตำกระชายใส่ไปแล้วนะคะ มีเนื้อปลาซาบะปลาซาบะจ้ะ อืมกลิ่นหอมมากเลย มันโตต้องหูเฮิง เดี๋ยวขอเวลาผัดแป๊บหนึ่งจ้ะ โอเคจะใส่กะทิลงไปนะคะ ตรงที่เยจับเลย ฟองที่สอยเลย ใส่น้ำเข้าไป ฟองที่สอยเลย โอเค จากนั้นเราจะใส่ใบมะกรูดเข้าไปนะคะ ฟองที่เหลงมองหยิบเราเลยฟองโต้ซิวๆอ่ะ ใส่ใบมะกรูดเยอะนิดหน่อยนะคะ โอเค โอเค ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวถ้าเคยจุ๋ยละ มาจ้ามาจ้า เราจะมาใส่ปลาร้านะคะ สูตรสูตรนี้ใส่ปลาร้านะคะสูตรนี้บางคนก็จะไม่ใส่ปลาร้า ของที่หามยุ้ยเลย หามยุ้ยจับ สำหรับสูตรบางคนก็จะไม่ใส่ปลาร้านะคะน้ำยากะทิแล้วแต่นะคะเพราะว่าทำตามบ้านนอกนี่ก็จะใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่น้ำปลา ฟองที่กิโลเลย ใส่น้ำปลา ตามด้วยน้ำตาล เคี่ยวต่อไปอีกประมาณสักห้านาทีสิบนาที ประมาณสักสิบนาที 再煮多十分鐘啊ชิมดูก่อน อืมอร่อยแล้วโอเค โอเคอร่อยแล้วนะคะ อร่อยแล้วจ้า เคี่ยวต่อไปประมาณสักสิบนาทีนะคะ อร่อยมากนัว โอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจ้า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ช่วงสุดท้ายจ้ะ โอเคจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าน้ำยากะทิของเรานะคะ ชิมดูก่อน สีเหมยสิ อืมอร่อยมาก เดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อจ้ะโอเคนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าไปแล้วจ้าก้าวตีมและไต่ก้าวจอยกินบ๊ายบาย